สวัสดีค่ะทุกคน
เป็นไงคะจัดเต็มมากเลย
ก็เป็นงานสุดท้ายของปีนะคะ เราจบปี 2025 กันที่นี่เลยที่ centralwOrld
เออเป็นไงชุดมันเลยต้องแบบว่าขนาดนี้เลย
ใช่
ใช่
เวอร์กันหน่อย
เป็นไงบ้าง ความรู้สึกตื่นเต้นไหมหรืออะไรไงไหม
เอาไงให้มาเรา
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวด้วยเดี๋ยวด้วยเดี๋ยวด้วย
พูดถึงงานของเราในวันนี้นะคะมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนวันนี้แบบว่าทั่วโลกเลยนะที่แบบมาอยู่ที่นี่
โอ้เรียกได้ว่า centralwOrld เนี่ยเป็นจุดแบบรวมความหลากหลายผู้คนที่มาดูเนี่ยนอกจากมีคนไทยแล้วก็ยังมีชาวต่างชาติมากมายเรียกได้ว่าสนุกมากเลยค่ะ
moment บนเวทีเมื่อกี้เป็นไงบ้างอะโชว์เมื่อกี้
มองไปข้างล่างเห็นแบบ
คนเยอะมากแล้วก็แบบบางคนทำหน้างงเอ๊ะเราพูดอะไรออกไม่ใช่คนไทยคือชาวต่างชาติเยอะมากๆแล้วก็มีชาวไทยเนี่ยมา enjoy กันเยอะมากเลยค่ะ
ซึ่งโอกาสนี้เราก็จะพูดภาษาอังกฤษกับแฟน
ถูกต้องค่ะก็ for all of our inter fans who are watching us right now, don't forget to follow us 4EVE, and if next year you have opportunity to come to Countdown in Thailand, don't forget to come to Central World.
โชว์บนเวทีเมื่อกี้เป็นไงบ้างอะความรู้สึกเรา
ความรู้สึก
โชว์บนเวทีเมื่อกี้สนุกมากเลยค่ะ คือถึงจะมีต่างชาติเยอะอะไรเงี้ย แต่ว่าเวลาเราแบบบอกให้เขาแบบเฮ้ยยกมือขึ้นนะร้องเพลงนี้ช่วยตามนะเขาก็แบบ จอยไปกับเราด้วยทำไปกับเราด้วยซึ่งน่ารักมากค่ะ แล้วคนไทยก็ร้องเพลงเต้นสนุกมากเลยค่ะ
line up เพลงฮิตก็มาครบเลยนะเมื่อกี้
ใช่ค่ะแน่นอนจัดเต็มอยู่แล้ว Central World
ซิงเกิลใหม่ซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลใหม่ด้วย
First Card
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
กับเพลงนี้ที่ไหนม่วนจอย
เราเต้นมันกันอยู่แล้วค่ะ ปกติ 4EVE ก็จะแบบเฮ้ยเรามาเต้นเป็น pattern แบบเท่ๆ cool cool girl crush อะไรเอ่ยใด แต่เปิดจากเรามาแบบไทย dance แบบใหม่แบบสับให้คนดูได้แบบโยกตามค่ะใช่จะเต้นง่ายหรือเปล่าไม่รู้ก็ง่ายอยู่เต้นจนไม่เก็บลุคอะ
โอเคค่ะ
เอ๊ะแล้วทำไม recap เพลงในปีนี้หน่อย
ปีนี้เป็นไงบ้างปังไหมสวยขึ้นไหมรวยขึ้นไหม
ก็ปีนี้เราเป็นอีกปีหนึ่งที่เราได้ไปทัวร์ต่างประเทศที่ไกลขึ้นค่ะ ปกติเราก็จะทัวร์ในเอเชีย แต่ว่าปีนี้มีโอกาสได้ไปอเมริกาด้วยที่สำคัญปีนี้ได้ไปโตเกียวโดมด้วย ก็ถือว่าเป็นโอกาสใหญ่ๆของ 4EVE ที่ปีนี้เรา achieve มันค่ะ
แล้วก็เพิ่งครบรอบ5 ปีไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไงบ้างรอบ
อ๋อเพิ่งครบรอบ 5 ปีของพวกเรา 4EVE ไปค่ะ ก็ happy มากๆค่ะ ได้การตอบรับดีมาก แฟนคลับก็ยังแน่นหนาเหมือนเดิม แล้วก็ยินดีนะคะ ใครที่ยังไม่รู้จักพวกเราก็สามารถมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะคะ ก็มีอะไรให้ติดตามเรื่อยๆค่ะ ก็สนุกสนุกอีก 5 ปี 10 ปีไปเลยค่ะ
ปีหน้าปีหน้า มีอะไรแบบอัปเดต
ไหมคะแบบงาน
ก็
ละคร
จริงๆจริงๆเราประกาศไปแล้วว่าคอนเสิร์ตมาแน่ อยากให้เราติดตามก่อนรายละเอียดจะตามมาเร็วๆนี้ค่ะ แล้วก็
เก็บตังค์รอเลย
ใช่อาจจะมีรายการที่ทุก คนเรียกร้องกัน ยังไม่บอกว่าชื่อรายการอะไร แต่คิดว่าทุกคนน่าจะเดาได้
อ่า
เพราะจริงๆเป็นรายการตลก
ก็
อ๋อโอ้ยไม่ตลกนะคะ
ไม่ตลกไม่ตลกเหรอคะ อันนี้พวกหนูตลก ตลก
พวกหนูขายสวย ขายสวย
รายการน่าติดตามแน่นอนค่ะ
อ่ะอวยพรปีใหม่หน่อยแฟนๆเนาะไปดูไลฟ์
ได้ค่ะ โอเค ได้มา ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ใครที่เดินทางไปต่างจังหวัดหรือเดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ว่างๆก็ไม่มีอะไรทำดู4EVE ได้นะคะ ฝากวงด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ 4EVE ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วค่ะภาพนี้ก็สีแดงนะจ๊ะ สีแดงนะ สามสี่จ้า
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี้
ขอบคุณนะคะ